อืม อืม
สวัสดีค่ะ กาญจนาพรหมรักษ์ค่ะจากโรงเรียนวัดสุขใจ
ใช่ พี่คิดว่า
สำนักงานเขตคลองสามวาค่ะ
พี่คิดว่าถ้ามีการเตรียมตัวที่ดีอะโอกาสมันก็สูงพี่คิดว่า
มานัดมานัดมาหาหนูหรือเปล่า
อืม
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้อำนวยการ
คิดว่าไง
ท่านรองผู้อำนวยการและคุณครูทุกท่านนะคะ ดิฉันอนุสรา งาเนียมค่ะ
โอเคครับ
จากโรงเรียนเสนานิคมสำนักงานเขตจตุจักรค่ะ
แล้วก็ของพี่ของพี่สั่งงานไม่ได้
เรียนท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการและคณะคุณครูทุกท่านครับ ผมนายณัฐแสงมุสิทธิ์ครับ จากโรงเรียนบ้านลาดพร้าวสำนักงานเขตจตุจักรครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ท่านผอนะคะ และท่านรองผอนะคะแล้วก็ท่านหัวหน้าครูทุกท่าน
พี่ ใช้หน้ามากเลยพี่จะบอกว่า
แล้วก็หัวหน้าสายชั้นนะคะ
มันเป็นเด็ก อย่าง
ดิฉันนางสุคนธภาสิทธิธำรงนะคะ
เพียงแต่ต้องใช้แค่เป็น
มาจากโรงเรียนวัดเวฬุวนารามสินทรัพย์พลสุวรรณอนุสรณ์สำนักงานเขตดอนเมืองค่ะ
ต้องมองภาพสอง แล้วเด็กนักเรียนโตมาแล้วว่าการเป็นลูกหลาน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุธาวรรณ
เมื่อเวลาสอน
วงเวียนนะคะ มาจากโรงเรียนเทพวิทยาสำนักงานเขตลาดพร้าวค่ะ
เชื่อไหม ว่า นักเรียนในหนึ่งปีใช้เวลาสองชั่วโมง ที่จะตอบถูก
เรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ และสวัสดีคุณครูทุกท่านนะคะ
เข้าใจ เข้าใจ
ดิฉันนางสาวณัฐพร
นะ
พงษ์สัมมนะจากโรงเรียนสายไหมทัศนารมณ์อนุสรณ์สำนักงานเขตสายไหมค่ะ
มันบอกไง ต้องเข้าใจมันเข้าใจ ถ้าไม่มันคือเป็นแรงไม่ตั้ง คนมันมีปัจจัยหลายอย่างปัจจัยอย่างที่หนึ่งก็คือเด็กนักเรียน ที่ไม่เรียนเราไม่นิ่ง
เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียน
การเรียน ปัจจัยที่สอง โตได้
คณะครูทุกท่านค่ะ
เรื่อง
ดิฉันนางสาวอัญชนาภาสิทธิ์ค่ะ โรงเรียนวัดราชนิยมธรรมพิบูลสงครามสำนักงานเขตสายไหมค่ะ
ก็ถึงก็ถึงบอก
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ดิฉันนางสาวรัตนานันทจักรนะคะ
เรียน
จากโรงเรียนวัดเกาะสุวรรณาราม สำนักงานเขตสายไหมค่ะ
คนที่มันไม่ไม่